มาเร็ว ไปทางใดบุ
แซ่บบ่ของฟรี
แซ่บมาก แซ่บ
อร่อยไหมคะ ของฟรีเจ๊
อร่อยมากที่สุดเลย
วันนี้นะคะ ได้ฉายาใหม่เจ๊ผีกองก่อยนะคะ วันนี้ กินของเปรี้ยวมะกอกน้ำนะคะ ทัดดาวเป็นคนเอามา
เลย
บอกว่าไม่เอามา ก็บอกว่าเรานี่ขี้งงขี้งก
อีที่มักม่วน
อร่อยไหมของฟรี
ก็
วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ตอนนี้นะคะ นางก็ย้ายร้าน อันนี้ไม่ใช่ FC อย่าเข้าใจผิดนะคะ ไม่ใช่สาขา 2 นะคะ ก็เป็นร้านเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าโยกย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่เดิมนะคะ FC อาจจะงงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ชี้แจงนะคะ เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีไฟนะคะ ตรงนี้ก็มีไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็นางก็ย้ายมาอยู่ที่เดิม พอย้ายกลับมาตรงนี้แล้ว จุดสุดท้ายก็ ยังไง กลับไปร่มคูณเหมือนเดิม
ไม่
เหรอ ฉันเห็นมันเป็นอย่างนั้นนะ ตลอดเลย <laughs> มีพินเจ้าคือว่าอันบอกให้เบิด
บ่
เอาได้กินโชว์ FC บ้างเนี่ย นี่ค่ะ นางก็โชว์มะกอกน้ำนะ
อร่อยมากค่ะ ของ
ยั่วมาก บัดนี้ลูกชิ้นฉันใหม่ได้บัดนี้
เออ บ่
<laughs> เนี่ยค่ะ ก็ดูนางกินมะกอกน้ำนะคะ เดี๋ยวรีวิวตรงร้านไก่เดี๋ยว FC จะเบื่อนะคะ เมื่อวานนี้ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะคะ กว่า FC คิดถึงนะคะ ก็มารีวิวบรรยากาศให้ดูแล้วนะคะ วันนี้เหมือนฝนจะตก
ที่ไหนเขาคิดฮอด
แต่มันก็ไม่ตกมาหาเรานะคะ แบบว่าฟ้าร้องบึ้มบั้มบึ้มบั้ม แบบว่าฟ้าแรงมาก เอาไม่เพี้ยนกิน
ส้ม โอ้ย เค็ดแขวเหรอ
เจ้าปอกเปลือกให้มันฮอดสีขาว ปอกลึกๆ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ
มันคือส้มแท้
ก็มันหน่วยน้อยอยู่ มันบ่ทันได้แก่ ไม่ใช่อันนี้แหม นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูแม่นางขายของกันนะคะ อันนี้ทัดดาวซื้อเองนะคะ เงินสดนะคะ 30 บาทนะคะ
เซ็นนะคะ เซ็น
ไม่ใช่พินเจ้าอย่าปาก อันนี้ก็มีไก่ทงไก่ทอดเหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมคือย้ายสถานที่
มันมาหนีไปเสียบ่
บอกว่าเห็น
มันไปใส่
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก
มาได้หาที่
แม่น
นี่ค่ะ แม่นางก็กำลังขายของอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังทอดลูกชิ้นให้ลูกค้านะคะ เบื้องแนวอันเคียกับสั่นสั่น มันก็กระเด็นใส่มือคือเก่านั่น
ไม่อยากให้เขา
ฉันแนะนำบอกค่ะ
ก็บอกว่ายังไม่อยากให้มันเขา
ก็ฉันอยากจะยาก
เอาไปนี้เงินเซ็น
โอ้โห ดูค่ะ ดูขายของให้ลูกค้าทำอย่างนี้เหรอคะ จับเฟี้ยงจับโยน งงแล้ว ตายมาก จะเอาสูตรไหนดีคะ เอาสูตรข้าวกลีบเมฆดีไหม ฮะ มีไงพี่เราใส่ถุงเถอะ เร็วๆ นี่นะคะ ดูไม่เต็มใจขายของให้เรานะคะ แม่ค้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่ขายของให้ทัดดาว ทัดดาวจะไปแล้วค่ะ ไม่มาซื้อ ไม่มาอุดหนุนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ พบเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ